สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ และขณะนี้เนี่ยผมอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับโรงสีไทยบัณฑิตนะฮะก่อนถึงทางเข้าวัดสำโรงน้อย เขตตำบลหินปักนะฮะอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี อีกประมาณ1 นาทีฮะหลวงตาบุญชื่นก็จะเริ่มออกจาริกธุดงค์ต่อนะฮะเมื่อสักครู่นี้ท่านแวะพักชั่วคราวนะฮะบริเวณบ้านเลขที่ 110/10 แห่งนี้นะฮะ 10:35 น.นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนี่ตานาโหตาจันกำลังเก็บเนี่ยถ้วยน้ำปานะนะฮะ นี่ก็เป็นครอบครัวของเจ้าของบ้านนะฮะ เรียบร้อยครับมานี่ฮะ นั่งเฉยๆนะครับเดี๋ยวหลวงตาท่านให้พรเองนั่งเฉยๆนะสาธุ ปู่นิมนต์ทางนี้ครับ นิมนต์ทางนี้ครับ
จับไว้นะคะถ้าไม่ยกจับไว้นะ
อ้าว จับไว้ล่วงขวดหนึ่งแล้ว 10:36 น.นะฮะท่านเดิน เข้าสู่ถนนนะฮะ สายบ้านหมี่โคกสำโรง ปัจจัยเอาเก็บไว้นะอย่าถวายท่านนะกระเป๋าก็ไว้ข้างหลังนะกระเป๋าสะพาย โอ้โหนี่มีผ้าไตรกับบาทด้วยฮะแต่ เดี๋ยวตะพุทธรอรับเลยนะอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ ครอบครัวนี้
พอจะได้ไม่ต้องก้มมากครับพี่
นี่ฮะ นี่ภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะสาธุด้วยนะฮะวิรับเลย ยกเลยนะครับยกเลยยกคอยเลยครับยกคอยเลยไม่ต้องรอฮะยกคอยเลย นะครับยกคอยเลยนะครับ กระเป๋าไม่ได้นะฮะ เดินเลยครับ
ยกรอหลวงพ่อนะครับ ยกรอเลยนะครับหลวงพ่อ
อีกประมาณ150 เมตรนะฮะก็จะถึงทางเข้าวัดสำโรงน้อยนะฮะ ยังอยู่ในเขตอำเภอบ้านหมี่อยู่นะฮะมุ่งหน้าทางโคกสำโรงหลายคนหลายท่านก็นั่งรอกันหลายชั่วโมงเอาหลบในที่ร่มก่อนนะฮะ อ้าวนะฮะยกสองมือนะครับยกสองมือประเคนของพระนะฮะยกสองมือ
ลอยนะครับ
นี่ฮะแล้วพี่น้องชาวอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
ยกประเคนรอหลวงพ่อนะครับยกประเคนรอเลยครับ
เนี่ยมานั่งรอต่อแถวกันนะฮะนี่โอ้โห
กระเป๋าสะพายไว้ด้านหลังนะครับกระเป๋าสะพายไว้ด้านหลังนะครับยกประเคนรอเลยนะครับ
สุดลูกหูลูกตานะฮะท่านผู้ชม อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับดูฟรีมีโฆษณาดูทั่วไทยนิว ต้องบอกว่าเราไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะฮะเรานำเสนอฟรีเพื่อเป็นการทนุบำรุงพุทธศาสนานะฮะแล้วก็เป็นการ เผยแผ่นะฮะบารมีของหลวงตาบุญชื่นนะฮะนี่ ลูกศิษย์อีกหนึ่งท่านนะฮะพี่นายครับสวัสดีครับพี่นายนี่ครับพี่นายเดินทางมาจากไหนฮะบอกหน่อย
มาจากชัยภูมิครับ
ชัยภูมินะฮะนี่เป็นลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นโอ้โหนี่นานนมเก่าแก่นะฮะมาอุปถากอุปถัมภ์หลวงตานะฮะ เพิ่งเดินทางกันมาเมื่อวานนี้เองเนี่ยพี่นายมากับน้องชายนะฮะ โอ้โหนี่ฮะภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะไปหาตรงไหนริมถนนนี่ไม่มีที่ว่างให้เดินไปฉี่เลยนะฮะ
รอเลยครับยกประเคนรอเลยนะครับ ยกประเคนรอหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเลยไม่ต้องก้มครับ
ต้องขอขอบคุณฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะมูลที่ร่วมกตัญญูนะฮะมูลที่ป้อเต็กตึงแล้วก็กู้ภัยสว่างอริโยนะฮะ
ยกประเคนรอหลวงพ่อพี่ยกประเคนรอเลยครับยกประเคนรอหลวงพ่อเลยนะ
ของบ้านหมี่ โอ้โหนี่ฮะนั่งกันโอ้โห
ก้มมากนะครับ
หลายกิโลเลยฮะท่านผู้ชมครับ
ยกประเคนรอนะครับ ยกประเคนรอหลวงพ่อนะครับ
อ้าวเดี๋ยวผมคงจะเปลี่ยนมือให้คุณวิเนี่ยจัดการก่อนนะฮะ คุณวิดำเนินการเลยฮะ
เอาไปปูใจหรือเปล่า
สาธุนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ ยกครับ ยกรอเลยนะครับ ยกของรอเลยนะครับ
ร้อนนะหลวงพ่อเขาไม่ถึงนะครับ
อ่ะฟังหน่อยดิ
ได้ดิ
รอหลวงพ่อนะครับยกประเคนรอนะครับหลวงพ่อไม่ได้
จับไหมครับจับน้ำไหมครับจับครับสาธุครับสาธุครับจับไป ยกของขึ้นมาครับ ยกของขึ้นมา น้ำแพ็คเดียวยกเลยครับ
ครับผมหลวงตา พี่ ลงน้ำมาให้คุณยายครับ97กับเท่าไหร่ครับ พี่ข้างหลังมารับนะพี่นะ ยกเลยคุณพี่ครับยกเลย ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลย
ครับสาธุ
สาธุครับสาธุครับ
พร้อมหรือเปล่าพี่พร้อมครับหลวงตา มีนมตรงนี้นมกับน้ำให้หมดเลยพี่ เอานมกับน้ำนะครับแล้วก็จะมีน้ำผึ้งมาให้ด้วยนะพี่นะมาแล้วน้ำผึ้งมาแล้วสาธุครับสาธุครับ
ไม่ทัน
ยกไม่ได้สอง ยกได้ยกครับ ยกได้ยกเลยครับ ให้นำไปไหว้พระที่บ้านได้เลยนะครับทุกท่าน
ดูนมให้หน่อยนะครับ
น้ำไปเป็นใจครับ
ลูกออกหน่อยครับ
ยาย
ข้างหน่อยครับ
แรงเลยนะครับมารอ รับพรจากหลวงตานะครับ
รอนะครับ
ตำบลป้าบัก วัดสำเร็จ ครับ โดนอีกพี่น้องถามหาเนนครูบาพี่น้องก็ถามหาเนนบอกว่าซื้อไก่ KFC ไว้ถวายเนน
ขอ
ครับผม
ใจก็เจอปกติ เมื่อวานปกติอะ เข้าไป
ต่อนะครับหลังจากที่หลวงตาท่านพักนะครับช่วงเช้านะครับ หลวงตาท่านก็จะพักอีกหนึ่งรอบก็คือช่วง เที่ยงนะครับพี่น้องก็จะออกธุดงค์นะครับ ให้พี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหา ได้รับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ เดียวนะครับ
แม่จะไปเป็นน้ำมงคลก็ได้นะ
ได้ยืนมอง